แล้วก็ พร้อมสตาร์ท อ่า เห็นไหมครับไฟมันดับ อ่า ไม่ติดนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับนะฮะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับ ก็ อาจจะพูดไทยบ้างลาวบ้างเอ้ยอีสานบ้างนะครับก็ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเผื่อบางท่านที่ฟัง ภาษาไทย หรือว่าภาษาอีสานไม่ค่อยออกนะครับผมก็จะพูดทั้งสองภาษานะครับรวมๆกันไปนะครับ ครับก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมอ่ะเราก็จะมาพูดถึง ปัญหาหรือว่าสาเหตุนะครับ ในการสตาร์ทเครื่องของเรานะครับว่ามันเกิดอาการแบบนี้เราจะทำยังไง นะครับผมอันดับแรกผมจะขอแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับว่า อ่า มันเกี่ยวเนื่องกับระบบการสตาร์ทหรือว่าอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีผลตั้งแต่ปั๊มนะครับปั๊มติ๊กนะครับไล่มานะครับปั๊มติ๊กทำงานปกติไหมนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็ฟังเสียง ปั๊มติ๊กดูนะครับว่ามันมีเสียงตืดดูดน้ำมันหรือเปล่านะครับผม อันนี้คืออันดับแรกนะครับอันดับที่สองก็คือว่า ไส้กรองน้ำมันดีเซลนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนหรือยังนะครับ สำหรับคันของผมเนี่ยก็ เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่ๆเลยล่ะนะครับ ก็ทีนี้ก็เปลี่ยนตัดปัญหาตรงนี้ไปนะครับผม แต่ว่าของเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เปลี่ยนก็ไล่เช็คดูตามนี้นะครับผม อันดับที่สามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของขั้วแบตนะครับขั้วแบตมันเกิดคราบนะครับ อ่าคราบแล้วทำให้ไฟกระแสไฟเนี่ย เวลาเรา jump start มันใช้ไฟเยอะนะครับ มันไฟอาจจะ เดินไม่สะดวกนะครับ อ่าพอเดินไม่สะดวกแล้วมันก็ไฟไม่พอมันก็กลายเป็นตัดระบบก็จะตัดการทำงานนะครับ ในเรื่องของการสตาร์ทไปนะครับก็จะกระตุกตึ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 กแล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้างหรือไม่ก็ ไฟดับไปเลยนะครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันเป็นอาการลักษณะแบบไหนนะครับอ่ะ เรามาติดตามชมกันเลยครับ ก่อนอื่นแล้วก็ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พร้อมสตาร์ท อ่า เห็นไหมครับไฟมันดับ นะครับไฟมันตัดไปเลย นะครับ แต่ว่าไฟมานะครับส่วนอื่นไฟมา แล้วก็ตัดบ้างนะครับ อาการอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมบอกนะครับ อ่าอาการอย่างที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ก็สตาร์ทดูนะฮะ อ่าไม่ติดนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือ ลากยาวแต่ก็ติดนะครับบางทีลากยาวไม่ติดก็มี นะครับ ลากยาวแล้วก็ตัดไปนะครับ อ่าลองเปิดสวิตช์ใหม่นะครับ เราจะมาดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะนี่ฮะ มือผมปล่อยนะฮะ อืม อันนี้คือสตาร์ทแรกตอนเช้านะครับ สตาร์ทบางทีลากยาวครั้งแรกไม่ติดก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ติดละ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุที่ ทำไม มันไม่ติดนะครับหรือว่ามัน อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า ทำไมมันเกิดอาการแบบนั้นนะครับผม ให้เรามาเช็คที่ขั้วแบตนะครับ นะครับ ขั้วแบตนะครับ อันนี้ก็คือ เราขยับ ขยับ ขยับดูนะครับ อันนี้อาจจะไม่ไม่ขยับเขยื้อนแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่ขยับเขยื้อนแต่ เป็นอย่างนี้ครับก็คือว่ามันจะมีคราบ ขี้เกลือนะครับหรือว่าคราบฝุ่นคราบอะไรก็ตามเพราะว่าเราใช้งานมา นานนะครับ พอเราใช้งานมานานปุ๊บนี่มันจะเกิดคราบนะครับที่ เกาะนะครับไม่ให้ ไฟกระแสไฟมันผ่านได้สะดวกนะครับเวลาเรา jump start มันก็จะเกิดการ spark นะครับถ้าเกิดการ spark มันก็จะดับหรือว่าไม่ติดนะครับไฟเดินไม่สะดวกนะครับ ทั้งที่ ขั้วแบตมันแน่นนะครับ ผมจะมาบอกว่าเราให้ให้เราทำความสะอาดนะครับ เนี่ย ถอดออกมาเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีคราบ คราบขี้เกลือนะครับ ไม่รู้เห็นชัดกันไหมนะฮะนี่นะครับคราบขี้เกลือนะครับนี่ พวกนี้นะครับ มันทำให้กระแสไฟ เดินไม่สะดวกนะครับ ทั้งสองอัน เราจะถอดทั้งสองอันเลยนะครับ อันนี้ผมใช้น็อตตอกอัดเพื่อให้มันแน่นนะฮะ จริงๆถ้ามีแผ่นทองแดงอีกก็เสริมเข้าไปอีกนะฮะอันนี้จะมีแผ่นทองแดงอยู่ นะครับ อ่ะหล่นไปละนะครับ ก่อนเนี่ยมันจะเกิดคราบพวกนี้นะครับให้เราใช้กระดาษทรายหรือหาวัสดุอะไรก็ได้ที่ขัดทำความสะอาดนะครับ อาจจะมีดขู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 ดได้นะครับหรือกระดาษทรายถูๆนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันครับ ก็ผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับถูนะครับ ขัดทำความสะอาดนะครับ ทั้งสองขั้วเลยนะครับ ได้อีกอันหนึ่ง เราขัดถูด้านในนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีคราบนะฮะ อันนี้ เราจะมีแผ่นรองทองแดงนะฮะ มันจะมีคราบ คราบเขม่าคราบเกลือคราบ ต่างๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับเริ่มเห็นแผ่นทองแดงใสขึ้นแล้วนะฮะ ด้านนี้ด้วยนะครับ ครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าให้มันขยับนะครับถ้าขยับงี้ไม่ได้นะครับ กดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับให้แน่นที่สุด ไม่ให้มันขยับนะครับเวลาเราตกหลุม รถตกหลุมนะครับมันจะขยับได้นะครับ ถ้ามันขยับต้องหาแผ่นทองแดงมาลอง อ่านะครับหรือว่าไม่งั้นก็ ต้องใช้น็อตนะครับ อัดเข้าไปเสริม อ่ะ อันนี้เราก็ได้ ทองแดงนะครับ จากเศษ ท่อแอร์นะครับ ทองแดงนะครับ อันนี้เราก็จะเบิ้ลเป็นสองอันนะครับ ใส่นี้เข้าไปนะครับ หาค้อนตอก เคาะเคาะเข้าไปหน่อยนะครับ แน่นขึ้นนะครับ สวมเข้าไปนะครับ ถ้ามันหนามากเราก็ ตัดออกอีกนะครับ แผ่นทองแดงเนี่ย เคาะแน่นๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ บีบอัด อ่ะ นี่ ห้ามให้หมุนห้ามให้ขยับ ทำการทำความสะอาดขั้วแบตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลองสตาร์ทกันดูนะครับ เดินเปิดสวิตช์ อ่า เหยียบคลัตช์สตาร์ท อ่า ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้ ไปยาวๆดูนะครับว่ามันจะมี ผลอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะลองสตาร์ทอีกครั้ง อ่า เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่า ก็โอเคนะครับผมสำหรับการทำความสะอาดขั้วแบตนะครับ คือบางอย่างนะครับมันมีผล ต่อเนื่องกันหลายอย่างนะครับในการ jump start นะครับ นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับ การระบบจ่ายน้ำมันน้ำมันนะครับ ก็ส่วนไหนที่เราพอจะทำได้นะครับก็ก็ ลองทำดูนะครับผมว่ามันจะหายไหมนะครับก็ดีกว่าเราจะไปเสียตังค์นะครับ ก่อนที่เราจะเสียตังค์เยอะนะครับเราก็ลองทำเองดูก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ